ตัวนี้จะเป็น Fiscal Position ค่ะที่เราสร้างไว้แล้ว ก็จะมีการกำหนดชื่อกำหนดว่าจะให้ Fiscal Position ตัวนี้เลือกอัตโนมัติตาม partner ของเราเลยหรือไม่นะคะ แล้วก็จะมีการกำหนด Tax Require ค่ะ ว่าจะเป็นการกำหนดเงื่อนไขว่า Fiscal Position นี้ค่ะต้องมี VAT ID หรือไม่นะคะ แล้วก็จะเป็นการกำหนดรหัสภาษีของลูกค้า เลือกกลุ่มประเทศ เลือกประเทศนะคะ แล้วก็เลือกรัฐหรือว่าเขตภายในประเทศได้ด้วยค่ะ เมื่อเราสร้างตัว Fiscal Position แล้วนะคะ เราสามารถเข้ามาดูได้ว่าตัวนี้เนี่ย map ไว้กับตัวภาษีที่เป็นเงื่อนไขแบบไหนนะคะ ซึ่งอันดับแรกถ้าเรายังไม่ได้ทำการ map ในเงื่อนไขภาษีเนี่ย เราจะต้องมาสร้างตัวเงื่อนไขภาษีกันก่อนค่ะ โดยเราสามารถมาที่ configuration แล้วก็เมนู tax นะคะ จากนั้นก็ดูในส่วนของ Fiscal Position นะคะ จะมี drop down ให้เราเลือกว่าเราจะ map ตัวนี้เข้ากับตัว Fiscal Position อันไหนนะคะ เมื่อเราทำการเลือก map เข้าไปแล้วนะคะ ตัวที่เราเพิ่มเข้ามาก็จะมาแสดงในส่วนของ Fiscal Position ตัวนั้นๆ ค่ะ ถ้าหากสนใจระบบ MDERP ของ MDSoft นะคะ สามารถติดต่อตาม Contact ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ